I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ เจมส์เพียรแย้งลิเวอร์พูลไม่เคยสนดึงอิฟบิซูมามาเสริมทัพหลังจากมีรายงานล่าสุดมาจากฟาบริซิโอ โรมาโนออกมาทวิตว่าลิเวอร์พูลคือเต็งหนึ่งที่จะคว้าตัวอิฟบิซูมาและตอนนี้ทางทีมงานก็ไปเจรจากับอิฟบิซูมาเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาแต่ล่าสุดนะครับเจมส์เพียรก็ได้ออกมาแย้งแล้วนะครับว่าลิเวอร์พูลไม่เคยสนใจดึงอิฟบิซูมามาเสริมทัพเลยเจมส์เพียรนะครับผู้สื่อข่าวชื่อดังของ The Atlantic เชื่อว่าลิเวอร์พูลทีมในศึกพรีเมียร์อังกฤษไม่ได้ให้ความสนใจที่จะเซ็นสัญญากับอิฟบิซูมากองกลางของสโมสรไบรตันเพื่อดึงเข้ามาแทนที่จอร์จิโน วานิดุมในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ ทีมดังจากเมอร์ซีไซด์กำลังอยู่ในช่วงการตามหานักเตะรายใหม่ที่จะเข้ามาแทนที่ในแดนกลางหลังจากที่กองกลางชาวฮอลแลนด์ได้ตัดสินใจไม่ต่อสัญญากับทีมและกำลังที่จะย้ายไปเล่นกับบาร์เซโลนายักษ์ใหญ่ในศึกลาลีกาสเปนในเดือนกรกฎาคมนี้ ก่อนหน้านี้ครับฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวระดับ tier หนึ่งยืนยันว่าลิเวอร์พูลตั้งเป้าหมายในการคว้าตัวอิฟบิซูมาจากไบรตันเพื่อมาแทนที่จินี่วานดุมหลังจากตลาดการซื้อขายนักเตะเปิดทำการซึ่งคาดการณ์กันว่านักเตะจะมีค่าตัวประมาณ สี่สิบ ล้านปอนด์อย่างไรก็ตามเจมส์เพียรจาก The Atlantic ก็ให้ความคิดเห็นที่ขัดแย้งกันโดยเขาเชื่อว่าตำแหน่งกองกลางไม่ใช่เป้าหมายแรกในการเสริมทัพของเจอร์เก้นคล็อปและพวกเขาก็มีเคอร์ติส โจนส์ซึ่งสามารถพิสูจน์ตัวเองจากการได้ลงสนามอย่างต่อเนื่องในซีซั่นที่ผ่านมาพร้อมจะถูกดันขึ้นมาเป็นตัวแทนของวานดุมในซีซั่นหน้าอยู่แล้วนอกจากนี้ลิเวอร์พูลที่ตกเป็นข่าวกับอิฟบิซูมาแล้วก็ยังมีแมนเชสเตอร์และอาร์เซนอลที่ต่างมีข่าวเชื่อมโยงกับอิฟบิซูมาเหมือนกันนะครับ ก็เห็นแย้งเห็นต่างกันนะครับสำหรับสองกูรูนี้นะฮะไม่รู้ว่าใครจะแม่นนะครับลุ้นต่อไป เขาคือใครรู้จักอิบราฮิมาโกนาเต้กองหลังคนใหม่ของลิเวอร์พูล มารู้จักแข้งใหม่หงแดง ทำความรู้จักอิบราฮิมาโกนาเต้ประกันหลังคนใหม่ของลิเวอร์พูลดูกันนะครับมีใครเป็นไอดอลเส้นทางลูกหนังจะเป็นอย่างไรกันบ้างและจุดอะไรที่น่าเป็นห่วงนะครับ ลิเวอร์พูลนะครับประกาศยืนยันผ่านเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของสโมสรเมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมที่ผ่านมาว่าหงแดงบรรลุข้อตกลงกับอาบาลิซิกทีมดังในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันถึงเรื่องการดึงตัวอิบราฮิมาโกนาเต้กองหลังดาวรุ่งชาวฝรั่งเศสเข้ามายังถิ่นแอนฟิลด์เรียบร้อยแล้ว ปากหลังในวัย ยี่สิบสอง ปีจะย้ายมาร่วมทัพหงแดงลิเวอร์พูลอย่างเป็นทางการในวันที่ หนึ่ง กรกฎาคมนี้และผ่านการตรวจร่างกายเรียบร้อยแล้วขณะที่ค่าตัวในการย้ายทีมครั้งนี้อยู่ที่ สามสิบหก ล้านปอนด์ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบสี่ ล้านบาทตามค่าฉีกสัญญาที่อยู่กับอาบาลิซิก วันนี้นะครับเราจะไปทำความรู้จักกับกองหลังคนใหม่ของหงแดงลิเวอร์พูลให้มากขึ้นกว่านี้ดีกว่าว่าเขามีประวัติความเป็นมาอย่างไรและผลงานเป็นอย่างไรกันบ้าง เริ่มต้นที่ประวัติส่วนตัว โกนาเต้นะฮะเกิดที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า โดยปัจจุบันอายุ ยี่สิบสอง ปี ขณะที่ความสูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ เซนติเมตร กองหลังชาวน้ำหอมนะครับเริ่มต้นเส้นทางลูกหนังด้วยการไปอยู่กับทีมเยาวชนของปารีส เอฟ ซี เมื่อปี สองพันเก้า และย้ายไปอยู่กับโชโชในปี สองพันสิบสี่ โดยมีโอกาสลงเล่นในลีกไป สิบสอง นัดทำได้หนึ่งประตูก่อนที่จะโยกย้ายมาสู่อาบาเลซิกในเยอรมนีเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด ชีวิตกับอาบาเลซิก โกนาเต้อยู่กับอาบาเลซิกในปี สองพันสิบเจ็ด และเซ็นสัญญายาวเป็นระยะเวลา ห้า ปี ก่อนซีซั่น สองพันสิบแปด ถึง สองพันสิบเก้า จะเป็นแกนหลักให้กับทีมจนได้ และได้ลงสนามไปถึงสิ้น สี่สิบสาม นัดในทุกรายการ อย่างไรก็ตามในฤดูกาล สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ และ สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด โกนาเต้ก็ไม่ค่อยได้ลงเล่นมากนัก เนื่องจากโดนอาการบาดเจ็บรบกวน และซีซั่นล่าสุดก็เจ็บข้อเท้า จนส่งผลให้ได้ลงเล่นในลีกไปเพียงแค่ สิบสี่ นัดเท่านั้น นี่คือปัญหาที่แฟนหงแดงต่างครุ่นคิดว่าจะบาดเจ็บไหมถ้ามาอยู่กับลิเวอร์พูล ชื่อเล่น อีบู เป็นชื่อที่คุณแม่มักจะใช้เรียกเขาอยู่บ่อยๆ และเขาก็ภาคภูมิใจกับชื่อนี้มากๆ จนถึงขั้นพูดชื่อดังกล่าวต่อหน้าบรรดาสตาฟโค้ชของอาบาเลซิก ตอนที่เพิ่งย้ายมาอยู่กับทีม ไอดอล แม้ว่าเป็นคนฝรั่งเศสแต่ไอดอลของโกนาเต้ไม่ใช่บรรดาตำนานแข้งชาวฝรั่งเศส โดยผู้เล่นที่เขาชื่นชอบมากที่สุดก็คือเซร์คิโอ รามอส ปราการหลังกัปตันทีมเรอัลมาดริด โดยถึงขั้นยกให้เป็นกองหลังที่เก่งที่สุดในโลกในยุคนี้เลย จุดเด่นของโกนาเต้ โกนาเต้เป็นกองหลังที่มีความรวดเร็ว โดยสถิติบ่งบอกว่าเขาเป็นหนึ่งในสามเซนเตอร์แบ็กจากห้าลีกชั้นนำของยุโรป ที่วิ่งได้เร็วที่สุดในช่วงสองฤดูกาลก่อนหน้านี้นะฮะ นอกจากนี้แล้วโกนาเต้ก็ยังเล่นลูกกลางอากาศได้ดีมากๆ โดยในซีซั่น สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด มีเปอร์เซ็นต์ชนะการดวลลูกกลางอากาศสูงถึง แปดสิบห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว หากนับตั้งแต่เริ่มฤดูกาล สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ ใน ห้า ลีกใหญ่ของยุโรปก็มีแค่บรูโน่ อาเวส กองหลังปาม่าเท่านั้น ที่มีเปอร์เซ็นต์ชนะดวลลูกกลางอากาศได้มากกว่าโกนาเต้ แปดสิบเอ็ด ต่อ เจ็ดสิบแปด เพิ่มทางเลือกให้ลิเวอร์พูล การได้โกนาเต้มาร่วมทีมก็จะทำให้เจอร์เก้นคล็อปสามารถปรับเปลี่ยนมาใช้ระบบ สาม สี่ สาม ได้เหมือนกันนะครับ เพราะกองหลังชาวฝรั่งเศสถนัดอยู่แล้วกับการเล่น สาม เซนเตอร์แบ็ก หลังลงทำหน้าที่นี้มาตลอด สองฤดูกาลที่มันมา ตามที่ยูเลียนนาเกลสมันกุนซือหนุ่มไฟแรงที่ใช้อยู่กับอาบาลิซิก ปัญหาที่น่าเป็นห่วง แม้ฝีเท้าของโกนาเต้จะยอดเยี่ยมนะครับแต่ก็โดนอาการบาดเจ็บเล่นงานหลายหนหลายช่วงในสองซีซั่นที่ผ่านมา ทั้งเจ็บกล้ามเนื้อสามรอบและหลังจากนั้นก็ต้องมาเจ็บตรงข้อเท้าอีกอาการบาดเจ็บที่ข้อเท้าทำให้โกนาเต้ต้องพักราวสองเดือนเลยทีเดียวยิ่งไปกว่านั้นหากย้อนกลับไปตั้งแต่สมัยที่ยังเป็นเด็กปั้นของโชโชก็เคยเข้ารับการผ่าตัดมาแล้ว คำชมจากเจอร์เก้นคล็อป เจอร์เก้นคล็อปกล่าวถึงลูกทีมคนเก่งคนใหม่ของเขานะครับว่าผมมีความยินดีอย่างยิ่งที่เราได้นักเตะที่มีคุณภาพสูงอย่างอิบราฮิมาโกนาเต้มาร่วมทีมเขาเป็นคนที่ผมชื่นชอบมานานแล้วหลังจากที่เราต้องเจอปัญหาการบาดเจ็บของนักเตะในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กตลอดทั้งซีซั่นที่ผ่านมาไม่ต้องสงสัยเลยว่าจุดนี้คือจุดที่เราต้องการเสริมทัพ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ลิเวอร์พูลนะครับโกนาเต้ ลีดนอริชพร้อมเซ็นฟรีลาลูชีที่จะหมดสัญญากับลิเวอร์พูลในเดือนหน้า ยัสเซอร์ลาลูชีนะครับแบ็กซ้ายดาวรุ่งชาวฝรั่งเศสกำลังจะหมดสัญญากับลิเวอร์พูลในเดือนหน้าซึ่งก็มีทั้งลีดยูไนเต็ดและนอริชซิตี้เตรียมเดินหน้าเจรจาคว้าตัวเข้าสู่ทีม ลิเวอร์พูลเอ็กโครายงานมาว่าดาวรุ่งในวัย ยี่สิบ ปี ซึ่งอยู่ในชุดแชมป์ เอฟ เอ ยูธคัพกับสโมสรลิเวอร์พูลเมื่อปี สองพันสิบเก้า กำลังจะหมดสัญญากับลิเวอร์พูลในวันที่ สามสิบ มิถุนายนนี้ที่เขาจะสามารถย้ายทีมได้อย่างอิสระโดยไม่มีค่าตัวหลังจากหมดสัญญา โดยลาลูชีเป็นอดีตเด็กปั้นของเลออาฟที่ย้ายมาเล่นกับลิเวอร์พูลในปี สองพันสิบเจ็ด เคยได้รับโอกาสลงเล่นให้กับหงส์แดงไปสองนัดด้วยกันนะครับในศึกเอฟเอคัพเมื่อฤดูกาลก่อนแต่ในฤดูกาลนี้ไม่ได้ถูกเจอร์เก้นคล็อปเรียกใช้งานในทีมชุดใหญ่เลย ตอนนี้มีรายงานมาว่าทั้งลีดยูไนเต็ดและนอริชซิตี้ทีมน้องใหม่ในศึกพรีเมียร์อังกฤษฤดูกาลหน้าติดตามสถานการณ์ของยาเซอร์ลาลูชีมาพักใหญ่ๆแล้วนะครับและทั้งสองทีมก็พร้อมที่จะเปิดฉากเจรจาเพื่อหนึ่งดาวเตะรายนี้มาเสริมทัพให้ได้โดยแหล่งข่าวก็คือลิเวอร์พูลอ้างว่าน่าจะเป็นการย้ายทีมแน่นอนสำหรับหลังจบฤดูกาลนี้ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมครับ